สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราก็ไม่มีอาการแพ้คีโมใดๆแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็เลยมีเวลาที่จะมาดูแลต้นไม้มากขึ้นค่ะ อย่างช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็แล้งด้วยนะคะ ฝนไม่ตกเลยค่ะที่บ้านดาว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆในการจัดการกับชวนชมค่ะ อย่างต้นนี้ดาวก็จะให้ดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ ว่าหลังจากที่ดาวจัดการแล้วก็ทำแบบที่จะทำให้ดูกันวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าชวนชมเนี่ยแตกหน่อและจะเป็นพุ่มใหญ่สวยยิ่งกว่าเดิมด้วยค่ะ บ้านใครที่ชวนชมกิ่งก้านยาวนะ แล้วก็ออกดอกน้อยเนี่ยทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ อาจจะดูโหดนิดนึงแต่ขอบอกเลยว่าผลที่ได้รับเนี่ยดีเกินคาดเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นชวนชมที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ กิ่งก้านยืดยาวมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ทำการตัดแต่งเขาเป็นเวลาหนึ่งปีเลยนะคะ กิ่งก้านยาวแบบนี้เนี่ยทำให้ไม่แตกยอดแล้วก็ยังออกดอกน้อยด้วยค่ะ อย่างกระถางนี้เนี่ยก่อนตัดเราต้องดูรอยต่อก่อนนะคะ ว่าเขาต่อยอดมาตรงไหนค่ะ เราตัดเหนือยอดที่เขาต่อมานะคะ โดยดาวจะตัดเหนือยอดที่เขาต่อมาประมาณ สามสี่ ตาค่ะ ลองลองดูนะคะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เวลาตัดเนี่ยดาวก็จะตัดทุกกิ่งก้านที่แตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตัดก็คือจะตัดให้มีความเสมอเท่ากันทุกกิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเวลาแตกออกมาเนี่ยจะเป็นพุ่มสวยแล้วก็เท่าๆกันด้วยค่ะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวช่วยของดาวก็นี่เลยปูนแดงค่ะ สำหรับปูนแดงเนี่ยก็จะช่วยทำให้ป้องกันเชื้อราทำให้แผลแห้งเร็วนะคะ เราก็จะเอาปูนแดงค่ะ ทาที่แผลทุกแผลที่เราตัดเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้นนี้นะคะเราจะเปลี่ยนกระถางด้วย แต่ถ้าของใครเนี่ยกระถางก็คือใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ไม่เปลี่ยนนะก็ทำการบำรุงได้เลยค่ะ หลังจากที่ตัดเสร็จ แต่ต้นนี้กระถางดูเล็กไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้นเนี่ยเหมือนใหญ่และวัสดุปลูกเนี่ยก็ดูเสื่อมไปแล้วนะคะ
ขึ้น
อย่างเงี้ยและดาวก็ว่าจะยกโขดเขาขึ้นด้วยนะคะ
และค่ะ
ก็จะเปลี่ยนกระถางให้มีความใหญ่หน่อยค่ะ อันนี้ดาวก็จะเอาดินส่วนที่นะคะเอาออกบ้างค่ะแบบนี้นะคะ
ติดโขด
เพื่อที่เราจะโชว์โขดให้มากขึ้นค่ะ
กระถางที่ใช้ก็จะเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะคะ
ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินที่เราหมักไว้นะคะ ท่านผู้ชมก็ไปดูได้ค่ะ สามารถใช้ได้ทุกสูตรเลยนะคะ กระถางที่ใช้ส่วนมากเราใช้เป็นกระถางดินเผาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าชวนชมเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เราตั้งวางกลางแจ้งทั้งวันนะคะ
ที่
จะได้ไม่ค่อยร้อนค่ะ ดาวรองก้นกระถางด้วยถ่านค่ะ เป็นถ่านหุงต้มนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ระบายน้ำได้ดีนะคะ
สำหรับ
การเปลี่ยนดินให้กับชวนชมนะคะ เราก็ดูด้วยค่ะว่าชวนชมเนี่ยมีต้นใหญ่คับกระถางแล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้า
ดูแล้ววัสดุ
ปลูกยังใช้ได้แล้วก็ลำต้นยังไม่ใหญ่คับกระถางก็จะทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงแค่นั้นพอค่ะ
เรา
ดาวใส่ดินลงไปประมาณครึ่งกระถางแบบนี้นะคะ ตัวช่วยที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นที่เห็นอยู่นี่เป็นถ่านป่นนะคะ ถ่านที่เรานำไปตำป่นนี่แหละ เราจะเอามาใส่รองก้นกระถางแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยปรับสภาพป้องกันเชื้อราได้ดีนะคะ
ดิน
และยังมีธาตุอาหารที่พืชต้องการด้วยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาดินที่เราหมักไว้เนี่ยใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ แค่นี้เองที่ใช้เนี่ยเราจะใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นมาแค่นิดหน่อยนะคะ
กระถางนะคะ
ไม่ได้ใช้กระถางที่ใหญ่มากค่ะสำหรับการปลูกชวนชมเนี่ยเราก็ถ้าชวนชมต้นเล็กๆนะเราไม่ต้องใช้กระถางใหญ่มากค่ะ เพราะว่าถ้ากระถางใหญ่มากเกินบางทีเนี่ยอาจจะมีความชื้นมากเกินไปทำให้รากเน่าได้นะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่ควรดูเลยก็คือวัสดุปลูกค่ะ
ไป คะ
ดูด้วยนะคะว่าวัสดุปลูกเนี่ยมีความเสื่อมแล้วหรือยัง ถ้าเสื่อมเราก็ควรทำการเปลี่ยนให้เขาด้วยค่ะ
เสื่อมแล้วก็
เพราะว่าถ้าวัสดุปลูกเสื่อมเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยบำรุงยังไงก็ไม่งามค่ะ
ไม่ว่า
หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ยกโขดขึ้นมานิดหน่อยค่ะเสร็จเราก็จะรดน้ำค่ะ
ปลูกเสร็จ
และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแดดร้อนมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จหรือว่าเปลี่ยนดินเสร็จเรียบร้อยกันแบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะเอาวางที่ร่มๆประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาไปโดนแดดนะคะ สำหรับช่วงระยะเวลาการโดนแดดช่วงแรกเนี่ยก็ให้โดนแดดช่วงเช้าก่อนนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลารดน้ำเนี่ยอย่ารดให้โดนแผลค่ะ รดให้โดนลำต้นได้นะคะ ส่วนที่เป็นแผลเนี่ยก็อย่าเพิ่งให้โดนน้ำช่วงนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นชวนชมที่เราทำการตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ต้นนี้หลังจากตัดก็เปลี่ยนดินนะคะ ดินก็ใช้เป็นดินธรรมดาแล้วก็ยกโขดด้วยค่ะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนดินแล้วก็ให้ปุ๋ยบำรุงเขาก็จะแตกยอดใหม่แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดยอดแล้วนะคะ เราก็บำรุงได้เลยค่ะ ยิ่งถ้าบำรุงดีด้วยนะคะ ก็ยิ่งแตกยอดเยอะแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆในการจัดการชวนชมให้ออกดอกแล้วก็เป็นพุ่มสวยทั้งปีเลยค่ะผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ
ท่านผู้
สวัสดีค่ะ